365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ 4 คำแนะนำทางปฏิบัติในการใช้หนังสือคำสอนฉบับนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 18 หนังสือคำสอนฉบับนี้เรียบเรียงขึ้นมาเพื่อเสนอความเชื่อคาทอลิกทั้งหมดอย่างเป็นระบบ ดังนั้นจึงต้องอ่านให้เป็นผลงานที่มีเอกภาพ จากการที่บางครั้งที่ขอบหน้าหนังสือมีการอ้างอิงเชิญให้ผู้อ่านไปดูข้อความที่อื่นด้วย โดยมีเลขพิมพ์ตัวเล็กกว่าที่บอกว่าข้อใดกล่าวถึงเรื่องเดียวกัน และดัชนีแยกแยะเนื้อหาสาระตอนปลายของหนังสือ ล้วนช่วยให้ผู้อ่านอาจตรวจดูได้ว่าเนื้อหาแต่ละเรื่องมีความสัมพันธ์อย่างไรกับความเชื่อ ข้อความเชื่อส่วนรวมทั้งหมด หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 19 บ่อยครั้งข้อความของพระคัมภีร์ไม่ถูกยกมาอ้างอิงตรงตามตัวอักษร มีเพียงแต่การกล่าวอ้างถึงเท่านั้น โดยใช้คำว่าเทียบหรือ CF เพื่อจะเข้าใจข้อความเหล่านี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องอ่านตัวบทจริง การอ้างอิงถึงพระคัมภีร์เช่นนี้ เป็นวิธีการที่มีความสำคัญสำหรับการสอนคำสอน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 20 การใช้อักษรตัวเล็กในข้อความบางตอน บอกให้รู้ว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรืออธิบายความเชื่อ หรือเป็นการอธิบายความรู้เพิ่มเติม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 21 การยกข้อความอ้างอิงโดยใช้อักษรตัวเล็ก จากข้อเขียนของบรรดาปิตาจารย์ จากพิธีกรรม จากคำสอนทางการของพระศาสนจักร และจากประวัติของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีไว้เพื่ออธิบายคำสั่งสอนให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ตัวบทเหล่านี้ค่อยๆเลือกมาเพื่อใช้สอนคำสอนโดยตรง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 22 ตอนปลายของแต่ละเรื่องจะมีข้อความสั้นๆ เป็นตัวเอนสรุปเนื้อหาสาระสำคัญของคำสอน ข้อสรุปสั้นๆ เหล่านี้มีเจตนาเสนอแนะสูตรสั้นๆ ให้ผู้เรียนคำสอนในที่ต่างๆ ได้ท่องจำ การปรับตัวที่จำเป็น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 23 หนังสือคำสอนฉบับนี้เน้นการเสนอคำสอนเป็นระบบ มีเจตนาช่วยให้เข้าใจความเชื่อได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ด้วยวิธีนี้จึงมีเจตนาช่วยนำความเชื่อให้บรรลุวุฒิภาวะ ให้หยั่งรากลึกยิ่งขึ้นในชีวิต และแสดงออกโดยการเป็นพยานด้วยการดำเนินชีวิตส่วนตัว หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 24 จากเจตนาดังกล่าว หนังสือคำสอนฉบับนี้ไม่ต้องการเสนอแนะการจัดระเบียบ และการปรับปรุงวิธีการสอนให้เข้ากับวัฒนธรรม อายุ วุฒิภาวะทางจิตใจ สภาวะทางสังคม และศาสนาที่แตกต่างกันของผู้ใช้หนังสือคำสอน การปรับตัวที่จำเป็นเหล่านี้เป็นหน้าที่ของหนังสือคำสอนเฉพาะถิ่น และยิ่งกว่านั้นยังเป็นหน้าที่ของผู้ที่สั่งสอนผู้มีความเชื่อ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สั่งสอนต้องทำตนให้เป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน เพื่อนำทุกคนมาถวายแด่พระคริสตเจ้า เขาต้องไม่คิดว่าตนได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้มีความเชื่อเพียงกลุ่มเดียว เพื่อใช้สูตรและวิธีการที่กำหนดไว้เพียงแบบเดียว สอนให้ผู้มีความเชื่อทุกคนมีความเลื่อมใสศรัทธาแท้จริง แต่เนื่องจากว่าผู้มีความเชื่อบางคนเป็นเหมือนเด็กทารกที่เพิ่งเกิด บางคนเริ่มเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสตเจ้า บางคนเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงแล้ว ผู้มีหน้าที่สั่งสอนจึงจำเป็นต้องพิจารณาให้ดีว่าผู้ใดต้องการน้ำนม ผู้ใดต้องการอาหารแข็ง ท่านอัครสาวกได้ให้ข้อสังเกตเช่นนี้ คือให้ผู้ที่ได้รับเรียกให้ปฏิบัติพันธกิจนี้เข้าใจว่า ในการสั่งสอนธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อและบทบัญญัติแห่งชีวิต เขาจำเป็นต้องปรับตนให้เข้ากับความรู้สึกและความเข้าใจของผู้ฟัง ความรักต้องอยู่เหนือทุกสิ่ง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 25 เพื่อสรุปอารัมภบทนี้ เป็นการเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะระลึกถึงกฎนี้เกี่ยวกับงานอภิบาลที่หนังสือคาเตกิสมุสโรมานุส หรือหนังสือคำสอนโรมันกล่าวไว้ว่า นี่เป็นหนทางที่ดีกว่า ซึ่งท่านอัครสาวกบอกเราเมื่อท่านชี้นำเหตุผลทั้งหมดของคำสอน และการทำงานของท่านไปหาความรักซึ่งไม่มีสิ้นสุด ไม่ว่าเราจะตั้งใจเชื่อ หวัง หรือทำอะไร เราต้องเข้าให้ถึงความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสมอ เพื่อใครไม่ว่าที่มองเห็นผลงานจากคุณธรรมที่สมบูรณ์ทุกอย่างของคริสตชน ต้องไม่คิดว่าทุกสิ่งเหล่านี้เกิดมาจากอะไรอื่น หรือมีจุดมุ่งหมายอะไรอื่น นอกจากความรัก 365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า